ดาราสาวอุ้มท้องเฝ้าสามีไม่ห่าง หลังผ่าตัดฝ่ายชายลั่นสงสารภรรยา จากที่ทราบกันว่า ตูนบอดี้สแลม เข้ารับการผ่าตัดหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทที่บริเวณคอ พักงาน หนึ่งเดือนตอนนี้ก็รักษาตัวพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล โดยมีภรรยา ก้อยรัชวิน คอยเฝ้าดูแลไม่ห่าง ล่าสุดสาวก้อยได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอดราชวินวงเผยภาพตัวเองนอนเฝ้าสามีที่โรงพยาบาล พร้อมข้อความบอกว่า เป็นครั้งที่สามในชีวิตที่ได้มานอนเฝ้าคนรัก จุดเริ่มต้นของการเป็นแฟนกันก็ที่โรงพยาบาลนี่แหละ ตอนนั้นกำลังศึกษาดูใจกันมาหกเดือน แต่ยังไม่เป็นแฟนกันจนพี่ตูนประสบอุบัติเหตุที่กระดูกต้นคอระหว่างเล่นคอนเสิร์ต แล้วก้อยไปนอนเฝ้าแบบนี้เลย พอเขาลืมตามาเห็นก้อยนางก็เลยขอเป็นแฟนจ้าฮิว เล่าไปก็เขินเหมือนกันนะ จากวันนั้นจนวันนี้ก็เกือบสิบสามปี แล้วและเราก็เลยนับวันที่หนึ่งกันยาของทุกปีเป็นวันครบรอบของเรา ซึ่งใกล้จะถึงแวว หลังจากนั้นพอแต่งงานได้เดือนเดียว ไปฮันนีมูนกันพี่ตูนก็เข้าโรงพยาบาลอีก คราวนี้มีเรื่องเส้นประสาทเข้ามาบวกกับเรื่องหมอนรองกระดูกเมื่อสิบปีที่แล้ว ตอนนั้นพี่ตูนไม่ได้ตัดสินใจผ่า แต่ใช้วิธีกายภาพเอาซึ่งอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่หาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนมาครั้งนี้ก้อยคิดว่ามันคงถึงเวลาแล้วพี่ตูนจึงตัดสินใจที่จะเข้ารับการผ่าตัด เพื่อรักษามันให้กลับมาใช้งานได้อย่างดีที่สุด แน่นอนว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ง่ายเลย เราใช้เวลาปรึกษากับคุณหมออยู่เป็นเดือนเดือนพี่ตูนต้องบินไปบินมาเพื่อมาพบคุณหมอที่โรงพยาบาล จนได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุดและก้อยก็เชื่อว่าทุกอย่างจะต้องผ่านไปด้วยดี เพราะได้เจอคุณหมอที่เก่งมากๆ พี่ตูนจะต้องกลับมาแข็งแรงมีพลังซึ่งผ่านมาสามวันหลังจากผ่าตัด อาการพี่ตูนก็ฟื้นตัวเร็วขึ้นมากๆๆๆเย้ และการนอนเฝ้าพี่ตูนครั้งนี้ต่างจากทุกครั้ง เพราะมีเจ้าตัวเล็กในท้องห้า เดือนมานอนเป็นเพื่อนด้วย หลังจากที่ก้อยนอนเฝ้าพี่ตูนมาสองคืนวันนี้คุณพ่อบอกว่า กลับไปนอนกอดลูกเถอะพ่อพอช่วยเหลือตัวเองได้แล้วพ่อสงสารหนูไม่ได้นออนอ แม่แค่อยากบอกพ่อว่าแม่เต็มใจและยินดีที่สุดขอแค่พ่อหายดียิ้มได้ กลับมาแข็งแรงเพื่อลูกน้อยของเราและคนที่รอฟังเพลงของพ่อพ่อ แค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เค ที เอส Journey เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เค ที ทะเล